แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motivation Thailand เมื่อกระแสน้ำเคลื่อนคล้อยตามดวงจันทร์ ความเชื่อของคุณจะกำหนดคลื่นแห่งโชคชะตาของชีวิตของคุณ จิตใจของคุณคือแม่เหล็กอันทรงพลัง สิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณดึงดูด สวัสดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ อี พี ที่จะปลดปล่อยพลังภายใน สิ่งที่จะช่วยให้เราเป็นแม่เหล็กแห่งจิตใจของตัวคุณเอง ผมอยากจะเริ่มต้นใน อี พี นี้นะครับ โดยการอยากจะให้พวกเราแต่ละคนนะครับที่เข้ามาฟังใน อี พี นี้นะครับ ผมอยากให้เราจินตนาการและนึกภาพดูนะครับว่าหากคุณเลือกได้ คุณอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนหนึ่งประเทศนะครับ และเพราะเหตุใดคุณจึงเลือกประเทศนั้นนะครับ อาจจะมีหลายคำตอบนะครับ อาจจะเลือกไปทางประเทศยุโรปไปทางประเทศที่มีอากาศหนาว และด้วยเหตุผลเหล่านั้นนะครับ ทำไมคุณจึงเลือกประเทศเหล่านั้น คุณอยากจะไปเห็นอะไร คุณอยากจะไปสัมผัสชีวิตแบบไหน คุณอยากจะเปิดมุมมองอะไรในชีวิตของคุณทุกคนครับ ผมอยากให้เราจินตนาการและนึกภาพนะครับว่าหนึ่งประเทศในตอนนี้ที่มันผุดเข้ามาในสมองของคุณ ที่คุณอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปสัมผัส อยากจะไปเห็นผู้คนเหล่านั้น และหลังจากนั้นนะครับ เหตุผลที่คุณอยากไปเพราะอะไร ทุกๆคนครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีความคิดที่หลากหลาย มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ผมอยากเปรียบเทียบประเทศเหล่านั้นที่คุณอยากจะไปอย่างนี้นะครับทุกคน มันเป็นประเทศที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะไป เป็นประเทศที่คุณมีความหลงใหล เป็นประเทศที่พัฒนา เป็นประเทศที่คุณอยากจะไปสัมผัสชีวิตแบบนั้น อยากจะไปเห็นผู้คนเหล่านั้นว่าทำไมผู้คนเหล่านั้นมีความคิดแบบนั้น ทำไมผู้คนเหล่านั้นถึงเจริญเติบโตหรือมีความก้าวหน้า คุณอยากจะเห็นผู้คนแบบไหนในชีวิตของเรา คุณอยากจะเห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นอย่างไร ผมอยากเปรียบเทียบแบบนี้ ขณะที่เรากำลังเลือกที่จะไปประเทศเหล่านั้น ผมอยากให้เราเข้าใจแบบนี้นะครับทุกคน และขณะที่เราเลือกประเทศเหล่านั้น ประเทศเหล่านั้นนะครับ มันคือจิตใจของตัวเรา ถ้าเราเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ จิตใจของมนุษย์คือภูมิประเทศที่น่าหลงใหล ที่เราอยากจะไปเยือน ประเทศ กับจิตใจ จิตใจของมนุษย์คือผู้คนในประเทศนั้น อย่างประเทศไทยก็จะบอกว่าอะไรครับ สยามแห่งเมืองยิ้ม มาที่นี่โอ้ทุกคนเต็มไปด้วยความสุข มีแต่รอยยิ้ม เห็นไหมครับ ประเทศที่น่าหลงใหลเหล่านั้นกำลังแสดงออกถึงจิตใจของมนุษย์ ฉะนั้นกลับมาวิธีที่เราจะปลดปล่อยพลังภายในตัวของเรา เมื่อผมเปรียบเทียบว่าประเทศคือจิตใจ สิ่งนี้นะครับเต็มไปด้วยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ในร่างกายของเรา เราจะมีพลังที่มันถูกซ่อนเอาไว้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยัง ไม่ถูกนำมาออกมาใช้ในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้นะครับ เปรียบเทียบเหมือนกับแกนหลัก ของร่างกายของเรา เมื่อเราพูดถึงแม่เหล็กนะครับทุกคน แม่เหล็กมันจะมีแหล่งพลังงานเป็นแกนแม่เหล็กของมันอยู่ โลกของเราเช่นเดียวกันนะครับ มันจะมีแกนหลักเป็นแกนกลาง ของใจกลางโลก ซึ่งเราเรียกว่าแกนแม่เหล็ก หรือว่าแกนกลางโลก ฉะนั้นเวลาคุณมีเข็มทิศนะครับ มันจะไม่ว่าคุณจะอยู่ในทิศไหนนะครับ มันจะหันหัวไปทางทิศเหนือเสมอ นั่นคือ แกนเหล็ก แกนแม่เหล็กที่มันดึงดูดทุกสิ่งให้หันไปสิ่งนั้น จิตใจของเรา ทุกคนครับ ใน อี พี นี้ผมอาจจะสอนลึกซึ้งหน่อยนะครับทุกคน จิตใจของเรากำลังแสดงถึงที่มันอะไรที่มันเป็น แกนหลักของชีวิตของเราของร่างกายของเรา อาจจะเป็นความฝันของคุณ มันอาจจะเป็นความต้องการของคุณ มันอาจจะเป็นความปรารถนาของคุณ นี่คือแกนหลักของจิตใจของคุณ การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับทุกคน มันคือการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ระหว่างความคิดของเรานะครับทุกคน กับความเป็นจริง ซึ่งสิ่งนี้นะครับเราต้องเปิดประตูเราต้องทำการปลดล็อกมัน เวลาคุณจะเข้าไปใช้รหัสกดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับทำไมต้องมีรหัส เวลาคุณทำงานเกี่ยวกับข้องธุรกิจทางด้านธุรกรรมทางการเงิน ทำไมต้องมีรหัส ทุกอย่างมันล้วนมีการปกป้อง จักรวาลเช่นเดียวกัน ในการที่คุณจะเข้ารหัสเหล่านั้นคุณต้องเข้าใจถึงวิธีการที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเรา และเป็นการกำหนดแนวทางชีวิตของเรา กุญแจวิธีไขมันคือการดำเนินชีวิตของเรา มันคือจิตใจของเรา มันคือสิ่งที่เป็นความฝัน ความปรารถนา ความต้องการของคุณ ในบทความนี้นะทุกคน ใน อี พี นี้นะครับทุกคน ผมอยากจะพูดถึงและเจาะลึกถึงวิธีที่เราจะเข้าใจ ในการตั้งแกนแม่เหล็กของเรา ให้มันดึงดูด ไปยังทิศเหนือตลอดเวลา สิ่งนี้เราเรียกว่าแกนแม่เหล็กของจิตใจ สำรวจดูนะครับว่าควบคุณสามารถที่จะควบคุมพลังของมันได้อย่างไร เวลามันมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องควบคุมมันให้ได้ เพราะมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เวลาคุณเห็นเด็กที่ซนนะครับ เด็กที่ดื้อเขามีพลัง เด็กเหล่านั้นมีพลัง คนที่จะสามารถควบคุมเขาได้ต้องเป็นคนที่มีพลังมากกว่าเขา ถึงจะสามารถควบคุมเขาได้ สุนัขบางพันธุ์นะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ที่ดุร้าย คนที่จะสามารถควบคุมพลังเหล่านั้นได้ควบคุมหมาสุนัขเหล่านั้นที่เต็มไปด้วยพลังความดุร้ายเหล่านั้น จะต้องเป็นคนที่มีพลังมากกว่า เช่นเดียวกันพลังในตัวเรานะครับ เราต้องสามารถควบคุมมันได้ เราต้องสามารถควบคุมจิตใจของเราได้ เราต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะควบคุมพลังงานเหล่านั้น ทุกอย่างมันต้องมีสิ่งที่มันควบคุมพลัง ถ้างั้นคุณจะใช้พลังไปแบบสุรุ่ยสุร่าย อย่างใช้พลังไปอย่างไม่มีความหมาย หรือไม่ยอมใช้พลังเหล่านั้นเลย ฉะนั้นความคิดของเรานะครับ แต่ละวันที่คุณใช้มัน คุณใช้ความคิดใช้พลังของคุณไปในทิศทางที่มันเป็นเรื่องของการใช้พลังในการสร้างสรรค์ หรือว่าใช้พลังของคุณนั้นไปเรื่องที่แบบโอ้โหมันไร้สาระ หรือว่ามันเป็นเรื่องสุรุ่ยสุร่าย คุณกำลังใช้เงินเหล่านั้น คุณกำลังใช้พลังของความคิดของคุณ ไปในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง และใช้มันไปอย่างไม่เหมาะสม อย่างสุรุ่ยสุร่าย การที่คุณจะสร้างแกนแม่เหล็กทางความคิดของคุณ ใน อี พี นี้คุณจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น ความคิดของเรานะครับ มันคือพลัง มันคือแม่เหล็กโดยธรรมชาติ มันทำหน้าที่เป็นสัญชาตญาณนะครับ ที่จะมีพลังที่มันจะแผ่ออกไป ซึ่งมันจะแผ่ออกไปจากไหนครับ มันก็คือแกนกลางของตัวเรา นั่นคือจิตใจของเรา มันดึงดูดเอาสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนกัน ที่มันคล้ายกัน หากคุณเป็นที่ชอบพูด ชอบคุย คุณก็จะดึงดูดคนที่คล้ายกันเข้ามาพูดคุย หากคุณเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอล คุณจะดึงดูดเอาคนที่มีความคิดคล้ายกัน โดยการชอบกีฬาในฟุตบอล มาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอล คุณจะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีความคิดคล้ายกัน หากคุณเป็นคนที่ชอบดาราเกาหลีซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณก็จะเอาตัวของคุณเองไปอยู่ในแรงดึงดูดที่มีความคิดคล้ายกัน เห็นไหมครับ นี่คือกฎของแรงดึงดูด มันจะถูกดึงดูดเข้ามาหากัน หากมีคนอยู่ สามสิบ คนนะครับทุกคน ใน สามสิบ คนนั้นนะครับ มันจะเป็นกลุ่ม มันจะเป็นกลุ่ม และในแต่ละกลุ่มอาจจะแบ่งเป็นสามกลุ่มและในสามกลุ่มนั้นนะครับมันจะถูกดึงดูด แบ่งแยกกลุ่มเหล่านั้นโดยอัตโนมัติโดยสิ่งที่มันมีความคล้ายคลึงกัน โดยที่มีความคล้ายคลึงกันโดยธรรมชาติมันจะถูกแบ่งออกเป็นลักษณะอย่างนั้น คุณจะมีกลุ่มเพื่อนของคุณในทำงานที่มีความคิดคล้ายกัน คุณจะมีกลุ่มของคุณในลักษณะเดียวกันที่มันดึงดูดที่มันมี อะไรบางอย่างที่มันชื่นชอบหลังจากที่เลิกงานแล้วคุณก็จะไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่มันมีบางอย่างที่เป็นพลังงานที่มันดึงดูดเข้าหากันคล้ายกัน ฉะนั้นนี่คือกฎของแรงดึงดูดมันทำงานแบบนี้แหละและมันกำหนดผู้คนโดยธรรมชาติโดย ความคิดของเรานี่คือพลังที่อยู่ในตัวเรา มันคือแกนจิตใจของเราฉะนั้นใน อี พี นี้นะผมอยากจะสอนและพูดถึงวิธีที่เราจะปลดปล่อยพลังภายในและเอา ตัวเรานะครับวิธีที่เราจะจุนจิตของเราหรือสร้างแหล่งพลังงานซอสไปยังแหล่งพลังงานของเรานั่นก็คือแกนแม่เหล็กของจิตใจของตัวเรา ทุกคนครับคนเริ่มเข้าใจแล้วยังนะว่าหัวใจของแกนแม่เหล็กมันคือจิตใต้สำนึกของคุณ มันคือความตั้งใจมันคือความปรารถนาสิ่งที่คุณมองเห็นและสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเมื่อเราตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับ มันจะมี passion มันจะมีแรงบันดาลใจที่มันชัดเจน แต่เราสามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมนะครับที่เป็นเข็มทิศในการ ทำให้จิตใต้สำนึกของเราทำงานไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนั่นคือทิศเหนือเพื่อนำทางเราไปสู่เป้าหมาย และทุกคนครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผมนำมาแชร์และแบ่งปันก็มาจากคอร์สนะครับที่ผมกำลังทำขึ้นนั่นก็คือคอร์สเนรมิต ชีวิตเงินล้าน และผมได้ตัดมาบางส่วนนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนเรียนได้นะครับหรือว่าสั่งซื้อคอร์สนี้ได้นะครับคอร์สเนรมิตชีวิตเงินล้านนะครับ มันเป็นวิธีที่เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งวิธีที่เราจะสามารถนำกฎนี้มาใช้และ ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย กลับมาที่ อี พี นี้นะครับทุกคน การแสดงเห็นภาพ ที่เราสามารถมองเห็นสิ่งนี้นะครับมันจะเกิดเชื้อเพลิงเป็นพลังงานให้กับเรา การที่เราสามารถบรรลุความฝัน การที่เราสามารถดึงดูดเอาแม่เหล็กเหล่านั้นนะครับ กฎแห่งทวีคูณ ที่เราสามารถที่จะเพิ่มพลังของมันเข้าไปไปสู่การบรรลุความฝันของเรา กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ มันเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของแกนแม่เหล็กของจิตใจของเรา แต่ถ้าคุณรู้ความลับเหล่านี้นะครับทุกคน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เหมือนกับตอนนี้ผมกำลังเริ่มเห็นผล และผมรู้สึกตื่นเต้นมาก และผมอยากจะสอน อยากจะแชร์ และอยากจะแบ่งปัน วิธีที่เราจะสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนของเรา และผมเริ่มเห็นผลของการใช้กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนและกฎแห่งแรงดึงดูด เพราะผมเริ่มเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง และผมเรียนรู้และผมศึกษามันอย่างจริงจังมากขึ้น และผมเริ่มเห็นเคล็ดลับ และเริ่มเห็นสิ่งที่มันปรากฏขึ้น จากสิ่งที่ผมโอ้โห เมื่อก่อนก็ฟังอย่างเดียว อ่านอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจ คิดว่ามันน่าสนุกดี แต่เมื่อศึกษาอย่างจริงจังนะครับทุกคน กฎนี้เป็นกฎสากล กฎนี้มันมีอยู่จริง กฎนี้นะครับ มันสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ครับตัวเราในการบรรลุเป้าหมาย หลายคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาใช้กฎกฎนี้ โดยที่เขารู้ล่วงรู้ถึงความลับของกฎกฎนี้ ฉะนั้นเขาจึงดึงดูดเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเขา ทำให้เขาประสบความสำเร็จ คุณสังเกตดูไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะประสบความสำเร็จอีกในหลายๆเรื่อง ในหลายๆด้าน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เขาจะสัมผัสอาชีพอะไร เขาจะทำงานอะไรนะครับ สิ่งนั้นก็กลายเป็นเงิน สิ่งนั้นก็กลายเป็นทอง ทุกอย่างประสบความสำเร็จ เพราะเขาล่วงรู้ถึงความลับเหล่านั้น ฉะนั้นเขาใช้กฎแห่งทวีคูณด้วย สิ่งนี้นะครับทุกคน มันเกี่ยวข้องกับกฎแห่งแรงดึงดูดทางความคิดของเรา อารมณ์ของเรา มันจะได้รับการตอบสนองจากจักรวาล และด้วยการบำรุงเลี้ยงหล่อเลี้ยงความคิดของเราในพลังบวก เราจะมองโลกในแง่ดี และเราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เราจะดึงดูดเอาความเจริญรุ่งเรือง เราจะดึงดูดเอาความมั่งคั่ง เราจะดึงดูดเอาทุกอย่างตามที่เราต้องการ ตามที่เราปรารถนา ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ ความรัก ความสมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์ เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ฉะนั้นนะครับ คำพูดที่ลึกซึ้งมันคือกุญแจในการสร้างแม่เหล็กดึงดูดตัวเราไปยังจักรวาล มันคือความลับของกฎแห่งแรงดึงดูด จักรวาลตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนที่เรากำลังสร้าง ไวบเรชันนั้นออกมา สร้างคลื่นความถี่นั้นออกมา ความคิดของตัวเรา มันคือตัวเร่งปฏิกิริยา ทำให้เราเป็นไงครับ สร้างแรงสั่นสะเทือนไปยังจักรวาลที่มันมีความเคลื่อนไหว เช่นเดียวกับพลังของแม่เหล็กที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ดึงเอาพลังงานเหล่านั้นแหละ ประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ ให้มันสอดคล้องกับความคิดของเรา และทั้งหมดนี้โดยผมช่อง Motiversity Thailand สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน และเป็นการเริ่มต้นในการปลูกฝังการตระหนักรู้ การสำนึกใน จิตใต้สำนึกของเรานะครับว่ามันพลังที่ยิ่งใหญ่ คน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคนที่ค้นพบ สิ่งเหล่านี้และสามารถนำเอาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราออกมาใช้และทำให้เขา พบกับความสำเร็จในชีวิตมากมาย และผม Motiversity Thailand นะครับจะช่วยพวกเราทุกๆคนนะครับที่จะพลิกชีวิตและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปสู่การค้นพบพลังจักรวาลโดยการ เข้าเรียนซึ่งผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับแรงดึงดูดมีพลังที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเรา มันคือจิตใจที่แข็งแกร่งของคุณ ซึ่งเป็นแม่เหล็กที่มันทรงพลัง สร้างการตระหนักรู้พลังบวกสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ และยอมรับ ต่อสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น สิ่งนี้แหละครับสามารถใช้ประโยชน์จากพลังแห่งแม่เหล็กดึงดูดนี้ และโอบรับการเดินทางไปสู่การเป็นแม่เหล็กที่มันเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ขึ้นขยาย ดึงดูดเอาทุกสิ่งที่มันดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา จำไว้นะครับว่าทุกคนสิ่งที่คุณคิดมันคือสิ่งที่คุณดึงดูด ดังนั้นให้ความคิดของคุณ เป็นแหล่งของความอุดมสมบูรณ์ความรักและ ความสุข ทั้งหมดนี้โดย Motiversity Thailand สวัสดีครับ